ลูกศูนย์มาครับพี่
มันเป็นเพลิงอย่างเงี้ย
เป็นเพลิงลักษณะแบบนี้
ยาวไปยาวจนสุดนู่น
ครับ
แล้วเรากั้นครึ่งรีโนเวทเป็นห้อง แต่ที่ไฟมันเริ่มติดน่ะ มันไม่ได้ติดจากห้อง มันติดจากท้ายที่แท้งน้ำนู่น
ครับ
ที่มันเป็นเพลิงเนี่ยมันอยู่เฉยๆมันก็โล่งๆไม่มีอะไรแต่มันก็จะมีสายไฟอะไรอยู่ นะครับ
เบื้องต้นนี่เราประเมินค่าความเสียหายไว้เท่าไหร่ครับ
ทั้งอาคารทั้งทรัพย์สินที่อยู่นะน่าจะเกิน3 ล้านครับ น้องสาวผมอยู่ในห้อง โทรแจ้งผมว่าไฟมันติดมาจาก แท้งน้ำฝั่งข้างหลัง พอผมก็แจ้งดับเพลิง ทีนี้พอผมมาถึงพวกไฟมันก็ติดไปหมดแล้วแต่มันเริ่มมาจากข้างหลัง
แต่อาคารนี่เป็นไม้ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดครับเป็นไม้เก่าทั้งหมด เป็นไม้สัก
เป็นอาคารไม้สัก
ครับ